อะฮิอะฮิ อืม ไม่ได้ชาตินิยมนะ แต่แค่อยากเอาไทยนะครับ อาจจะอ่านออกก็ได้ ฝนตกลงที่หน้าต่างอยู่คิดฟ้า เออไม่ใช่ละ อืม อะไรเนี่ยฝนตกข้างนอกลงที่หน้าต่าง โอเคนะ ผมจะไม่ร้องเพลงละอันนี้วิ่งได้ด้วยโอ้โหแล้วคนไทยใจดีนี่คนไทย มันเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้ผู้ชาย โอเค วัดประตูล็อกบ้านที่ผมครูจะสำรวจรอบๆเพื่อนมีโอเค โอเคไม่พูดว่าเพลงแล้วก็น่าจะเอาพั่วใช่ไหมเอาพั่วมา แล้วไงต่อพั่วมาระบบวิ่งนี่โอ้โหสมจริงมากเกมคนไทยในโมเดลก็สวย ดูข้างในบ้านมันดูไม่ได้เตี้ยเกินไปส่วนสูงไม่อะส่วนสูงเกินอะเตี้ยมาตรฐานอะไร มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ดินโอเคขุดเลยละกัน ขี้อ่ะไอ้ขี้อ่ะ นี่มันกระโหลกเลยกระโหลกลิงเลย หนีไม่ไม่อยู่ละ น่าจะ น่าเอ่อถ้าอยู่ไปก็น่าจะไม่ได้เลยนะเหม็นข้าวเป่าเหม็นข้าวกระโหลก อืมเกี่ยวคุณใจมาไขล็อก ปลดล็อก เดี๋ยวอะไรไม่เนี่ยแมวอะมีแมว โอเคตลกโอเคมันน่ากลัวมากผมไม่อยากเล่นละ อ่าสักที่ไหนกันล่ะพูดเล่นพูดเล่น โอเค เปิดได้ไหมครับ อาจจะต้องทำเสียงเอ๊ะเงียบๆหน่อยนะจะได้บรรยากาศ อู้ตกใจอันนี้เอฟได้เหรอครับอ๋อน่าจะเอฟได้นี่เนี่ยน่าจะต้องหนีผีแน่นอนเลยชัวร์ๆได้มีล็อกเกอร์ด้วยล็อกเกอร์บ้าแล้วอยู่ในห้องน้ำวะอาจจะเป็นอะอาจจะไปยืมของเรียนมาก็ได้นะพอดี อันนี้อาจจะเป็นห้องอะห้องห้องซาวน่าก็ได้ล็อกเกอร์เนี่ยเออ อืม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงโง่ไฮเทคก็บ้านผมอีก อันนี้เนี่ยกดได้ไหมครับน่าจะเป็นโมเดลที่เกินมานะ โอเค แล้วไงต่อครับให้ไปไหนต่อ ไปห้องนี้เหรอครับ โอเคน่าจะห้องนี้นะครับโอเคนั่นคืออะไรครับคุณคีย์อะคีย์อะคุณแจ ครับผมได้กุญแจมาแล้วครับ เปิดทีวีได้ไหมครับ เก็บปวดได้ด้วยอะไรวะเนี่ยหน้าจอขาวเว้อ เว้ออ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยโอเคหน้าจอคุณผู้ชมผมได้ไม่มีอะไรแล้ว ทีวีที่โคตร อ่ะโคตรปัญญานิ่มนะโยมทีวีปัญญานิ่มมาก เปิดประตูไม่ได้ต้องทำอะไรต่อน่าจะต้องเปิดตรงนี้ เอาเปิดได้ด้วยอันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพัสดุอ่ะพัสดุปริศนา ว้าว โอเคกดเลย อ๋อเออนี่อะไรวะเนี่ย เปิดได้ไหมเออแต่ถ้ามันเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเปิดมีเรื่องมาก เข้าห้องก่อนดิ เข้าห้อง เข้าห้องไม่ได้ แล้วต้องไงถึงเข้าห้อง ไม่รู้ต้องทำยังไงอาบน้ำเหรอ ไม่น่าใช่ ทำไงวะต้องทำยังไงต่อ เปิดประตูได้ไหมเปิดออกไปนอกบ้าน เปิดไม่ได้ด้วยโดนขังโดนขังเดียวโดนขังลืม อือ อืม อมงกุสอมงกุสทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ไงต่อครับไงต่อ แล้วไงต่อครับไม่รู้ เฮ้ยไงต่อ ไงต่อ Don't don't open อ่าไม่ไม่ไม่ต้องเปิดโอเค อ๋อนี่ไงกุญแจเก็บได้ด้วยโอเคเราจะไปไขคือบ้านท่านผู้ชมบ้านที่โคตรไฮเทคเลยท่านผู้ชมเราคือการวิธีการขโมยต้องซ่อนต้องซ่อนกุญแจใช่ไหมเจ้าของบ้านก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมเจ้าของบ้านก็ต้องไปหาเอากุญแจเองนะเพื่อจะเปิดบ้านได้โคตรล้ำเลยท่านผู้ชมบ้านอะไรเนี่ยบ้านการโจรได้ดีมากอยากมีบ้านแบบนี้มาก มีห้องล็อกเกอร์นอนเลย sleeping อ่ะ อ้าวไปกิน ใครมาปลุกวะใครมาปลุกจะนอนอยู่ดีๆใครมาปลุกอะไรวะเนี่ยซีนโอ้กำลังนอน อ่ะฮะ อ๋อเขาจะได้มีเสียง เสียงอันนี้ไม่ได้นอนนี่เองอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยจินพิทักษ์โลกเอ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันจินพิทักษ์โลกไม่ใช่เหรอนี่มันคือจินพิทักษ์โลกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ไหวแล้วต้องหนีก่อนมันมาหาเร็วปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วก็ มาดอกไอ้กากเอ้ยกากมาไม่ได้ กากเกินเออยังไม่ออกโอเค ท่านผู้ชมเหมือนจินพิทักษ์โลกจะออกไปแล้วนะ โอเคฉะนั้นเราก็ต้องไปตรงนี้เดี๋ยวปิดปิดก่อนเลย นี่ห้ามโกโกเลยมันออกไปแล้ว ทำไมต้องห้ามอันอ่าเข้าทำไมห้ามลงเราโอเค นี่อะไรบางเนี่ยเฮ้ยคนตายอ่ะคนเสียชีวิตตายหมดเลยโอเคเปิดได้ไหม อ่ากุญแจอันนี้ โอเคตะปูเอามาทุบหัวนั่นเหรอโอเคผมจะเอาไปทุบหัวนะไม่ไม่รู้จะทำได้ไหม เดี๋ยวลองดูลองดู เฮ้ยนั่นไง นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs>